ช่วงขากราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องนะคะ ตอนนี้แอดมาอยู่ที่บ้านของ ไอเจยเนาะพี่น้องค่ะก็สำหรับมื้อนี้ค่ะมาตามตัวเลขแนวทางนะคะ สูตรคิดคำนวณนะคะ ของไอเจยนะคะกับเพิ่นกับเบิ่งจาก เอ่อหลายอย่างเนาะ เจยแล้วแล้วบ่ค่ะ <laughs> แล้วแล้วบ่โอ้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเนาะใส่ไม้เนี่ย
ว่าสิแจ้งให้เลยครับ
อืม อ่ะ
ผมเฮ็ดให้หกคู่ข้าวเดียว
ขออนุญาตเน็ตเนี่ยเน็ตใส่
บ่ได้
ผู้ชมคะ เอาแนวทางงวดนี้เป็นจังไดอ้าย
งวดสำคัญนี่บ่เข้าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ยมันเลขล็อกบ่อย่าว่า
คิดว่างวด งวดนี้เนี่ยอาจจะเป็น งวดเมื่อกี้นี่หลายๆคนก็เว้า
ครับ เพราะว่ามันมันตรงกันหลาย
ว่า แม่นหนึ่งเลขนี่โอ้ยดังตั้งแต่มือออก
ตรงกัน แม่นถ้าถ้าอัน เมื่อไอ้มาคุยกันมื้อแรกอะนะครับมันมันเริ่มปิดเลยบ่ละบ่
ค่ะ แม่นแม่น
บ่ขายบ่ขายเลยอั้นเลย
แล้วบัดนี้มันก็ตรงหลายคน
ตายไอ้อย่าว่าตรงตรงกันคักเจ้าผมว่า
ตรงกันหลายคนคักถ้าได้งวดเมื่อกี้เนาะ
ครับ ครับตรงหลาย
แต่ว่าเลขมันสิมาอยู่บ่มันไผก็ว่ามันสิมาอยู่บ่นั่นนะแต่ว่ากับสูตรที่คำนวณแต่ละคนได้ออกมามันมีแต่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
ครับ แม่นครับ มันก็ตรงกัน
ค่ะ ค่ะ
กันไว้ก็คือ มีเก้าเนาะ
ค่ะ
ก็ยังว่า แต่ว่าผมก็คิดว่า โอ้ย ออกบ่น้ออย่าว่าดังคักเนาะอย่าว่าตรงกันหลายสำนัก
แม่นแม่น หลายคนหักบอกได้ว่าเลขงวดว่าหันเขาล็อกบ่
ครับแต่ว่าผมก็มักเลขเบิ้ลเดะ
แม่นบ่
ใจจริงงวดสำคัญนี่
แม่นบ่
ครับ
อื
แต่ว่า
ม
เขาเจ้าว่าสิเบิ้ลบ่ผมก็เลยว่าโอ้บ่เบิ้ลบ่เบิ้ลหน้าก็เบิ้ลหลังเด้ออย่าว่ามันก็เบิ้ลครับ
แม่นบ่
มันก็มาเบิ้ลเห็นบ่เก้าก็ยังมา
แม่นบ่ค่ะ เนาะเก่าก็มาเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
อันอิหยังก็คือได้ยินข่าวว่าแฟนเจ้าฝันแม่นเว้าสู่พี่น้องเราฟังแหน่
แม่นครับฝันว่าได้
ก่อนสิไปเอาเลขสูตร
เที่ยวฝันนั่นเรื่อยฝันว่าได้
ว่า
งวดเมื่อหั้นนี่ก็ฝันว่าได้จับปลา ปลาเพิ่นปลาตายเอาหวิงสอนว่าซั่น
อืม ค่ะ
ทำนองนี้ครับ
เพิ่นฝัน
แม่นก็เลยตีตีถูกเลยเดะครับนั่น ตีไอ้ ศูนย์ไอ้แปดสาม
เพิ่นฝันเพิ่นตี
แม่นครับ
ศูนย์แปดสาม
ครับก็ตัดซื้อเลยก็ซื้อ
ตัด โอ้เพิ่นได้สามตัวบ่เพิ่นตีศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปด แม่นครับ
ตัดซื้อกับแปดสามออกตรงๆเลย
ครับแม่นก็ก็ได้แปดสามครับเมื่อหั้นนี่
โอ้เราก็ถือเลขตัวขันวางสั่น
ครับก็ถูก
เพิ่นฝันเพิ่นฝันอันแม่นต่อกันหลายงวดบ่คือได้ข่าวว่าคือฝันแม่นแท้ว่าซั่น
แม่น ครับแม่นหลายงวดเลยครับบางเทื่อก็ได้ซื้อบางเทื่อก็บ่ได้ซื้อฝันก็ตีแล้วก็ลืมไปจั่งซี้เฮ็ดงาน้ส่วนส่วนใหญ่
ค่ะ โอ แต่ก็ซื้อแน่บ่ซื้อแน่ค่ะ
ครับ บังเอิญมื้อนั้นผมก็มาโอ้อย่าว่ารถคันมอไซค์คันนี้เนาะบ่เคยอั่นว่าโอ้โดนๆล้างๆมันออกเดะแต่เก่า ผมก็ล้างมันมื้อนั้นรอบบ่ายบ่ายโมงพอดี
อ๋อ ค่ะ
มันก็มาออกสามตัวมันสอง
เจ้าคือ
สามสามครับผมขึ้น
เจ้าคือมักบ่
แม่นครับ
โอ้เจ้าก็ว่า
แต่ว่าแต่เก่าโดนๆล้างมันออก
โอ
แต่ว่าตอนนั้นผมก็ได้
้ ทะเบียนรถอีหยังก็ค่ะ
สองสามสามครับ
สองสามสาม
แม่นครับ
ปาดเข้าสามตัวพี่น้อง
ครับ สองสามสาม ก่อนหน้านั้น ปีก่อนหรือปีใดผมก็ คิดว่าเออซื้อสามสามนี่ก็น่าล้างมาแล้วมันทำมันออก
ค่ะ
ได้ลอตเตอรี่สองใบ
โอ้เพิ่นได้ลอตเตอรี่สองใบ
ครับแม่นสมัยนั้นตอนออกมันมา
เอามาตอนเอามาใหม่บ่
ครับ
โอ้แสดงว่ารถเฮานำโชคตัวนี้
ครับ
นะคะ เอาจังไหนถ้าเกิดว่าแฟนเจ้าฝันเนี่ยสิมาถามหาน่ะ <laughs> แต่เราฝันเนาะ
ครับ ครับ
เธอพี่น้องก็มีโชคนำเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับแม่นเทื่อนั้น
งวดที่ผ่านมานี่ถือว่าแปดสามเข้าตรงๆเนาะเพิ่นบ่อยู่เนาะมันฉันสิถามอยู่โอ้ยมาละให้ถามแน่
ครับ ครับ ครับครับ
สัมภาษณ์ได้อยู่บ่
<laughs> ลองคุย
สัมภาษณ์ได้อยู่บ่เนาะผู้ฝันแม่นนี่ เพิ่นซื้อว่าจะได้เนาะ
ครับ แป๋วครับ
ฮะ
แป๋ว
แป๋ว
ครับ
บ่
แต่งวดก็เบิ้ลครับนี่ผมเฮ็ดไว้
ค่ะ ค่ะงวดนี้เป็นจะได้งวดนี้
งวดนี้ครับนี่
งวดนี้ใส่เอาเว้าสู่พี่น้องเขาฟังแหน่
นี่ครับ นี่นะครับงวดนี้มันจะเป็นเบิ้ลเด้ใช่ปะ
อันนี้เบิ้ลบ่โอ้ยใส่แว่นตาก่อนพี่น้องบ่เห็นหงค่ะ
โอ้ ครับ
เอาเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะเป็นจะได้ตัว
นี่ครับงวด งวดสิฮอดนี่สิบหกนี่
วันที่สิบหกกันยายนเนาะค่ะอันนี้เนาะ
ครับแม่นครับ
ก็ได้มาหกตัวคือเก่า
แม่นครับเฮ็ดไว้นี่
เอามีสี่สี่สองตัวสองสองตัว
ครับ
บัดนี้ก็คือตัดเป็นสามตัวจับสามตัวเลยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ สามตัวสี่สองสาม สามหนึ่งสองแล้วก็สองสองหนึ่ง
ครับเทื่อมัก ไปลองเบิ่ง
สี่สี่สอง
งวด ครับ
สองสองสามแล้วก็สี่สี่สามเนาะค่ะอันนี้จับเข้าไปก็มาเนาะค่ะเนาะ
ครับ แม่นครับมันเบิ่นไหม สิซื้อง่าย
บัดนี้สองตัวดิ สองตัวดิเน้นอันใดค่ะ
สองตัวครับ
สาสามตัวนี้เน้นตัวใด ถ้าแม่นว่าให้เน้นไหมคะ
ให้เน้นบ่ครับ
แม่น
ผมก็มักนี่แหล้ว
เอาวงกลมให้แน่จะคู่อันใดที่ชอบไหมคะ
ก็มานี่ ย้านมันเบิ้ลตัวเก่า
โอ้ คิดว่าตัวเก่าสิมาเนี่ยคือสองสามแม่นบ่
ครับ
เพราะว่าเลขมันเบิ่นเนาะ
ครับเลขมันเบิ้ล
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีสองสองตัวมีสี่สี่
ครับ
มีสี่สองตัว
แต่ว่า บ่แน่อาจสิมา หนึ่งสี่หนึ่งสามนี่ครับคันซื้อตัดซื้อสองตัวนะ
เอาถ้าแม่นสองตัวลองจับคู่ให้แน่ค่ะอันไอเจย
<coughs> สองตัวเนาะ
ถ้าแม่นว่าตัวที่เจ้ามากกันไหม
สองตัวเนาะ
ค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งสามเลย
ค่ะอ๋อสองชุดนี้เลยบ่ค่ะ
ครับแม่น
เอาพี่น้องนะคะพิจารณาไว้นะคะตัวเลขของไอเจยนะคะ
ครับ
หนึ่งสี่กับหนึ่งสาม
ครับ
สูตรนี้มาจากไสบ่นี่สูตรนี้สูตรเก่าบ่
สูตรเก่าครับ ถ้าบ่ล็อกนะ
สูตรเก่า ถ้าบ่ล็อกคิดว่า
ครับ
บ่พลาด
บ่พลาดมาพลาดงวดนี้ครับนี่มันเข้าแต่สอง
เลขสัญจรเนาะ
ครับเข้าแต่สองกับเก้าอยู่นะหลักหน้าเห็นบ่ครับมันมาสองกับเก้าอยู่หน้า
ค่ะ ค่ะ
<coughs> บอกยังไง มันไปเบิ่นอยู่หน้าสองเก้า เก้าสองเก้าเนาะแล้วก็มาสามสามสอง
ค่ะ ค่ะ
มันก็ยังเข้าแต่มันไปเบิ่นอยู่หน้าพุ่น
ไปอยู่ข้างหน้า
แม่น <coughs> สองเก้าอันผมหมายซื้อสองเก้าล่ะแต่มันบ่ได้งวดงวดที่แล้วนะ
ค่ะ อืมค่ะ เอาพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางของไอ้เจ้ยเนาะพี่น้องเนาะเอา
ครับ ครับมีแนวทางเทื่อมัก เทื่อมัน อยากให้พี่น้อง ได้โชคได้ลาภนำอยู่เด้แต่ว่ามันบ่เข้าแม่นแม่นอยากให้ถูกเด้
<laughs> ว่าแม่นว่าบ่อยากให้ถึงได้อยากให้ถึงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ถ้าซื้อเอาก็ มักแน่ก็เอาก็ถูก
ไฟหูเบามักแน่ก็เอาแต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
บ่ง่ายแม่น แม่นครับเฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งเป็นแนวทาง
เฮ็ดให้เบิ่งเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
แม่น
สำหรับตัวเลขของเฮากะ ได้สูตรมาจาก TikTok บ่ค่ะไอ้เจ้ยตัวนี้
แม่นครับเฮ็ดจาก TikTok มาผมเฮ็ดมาเรื่อยๆเอามามาพลาดงวดบ่หั้นน่ะมันมาตรงกันหลายสำนักบ่เข้า
เขาดีเนาะ
ครับแต่ว่าก็เข้าเก้ากับสองนั่น <coughs> มันไปอยู่แถวหน้าเนาะ
ค่ะมันไปอยู่ข้างหน้า
จักสิว่าจั่งใดหามามาหลังน่ะบ่คนก็ถูกเต็มๆเพราะว่าผมก็บอกว่าผมมักสองเก้า
แม่น ค่ะ
ไว้แล้วกับสองเจ็ดนี่
ค่ะ
<coughs> สองตัวนี้ผมบอกเลย
แม่น
พี่น้องเพิ่นถามนั่น
ค่ะ
แต่มันอยู่หน้า
เขาเจ้าแฟนคลับมาถามหลายอยู่ว่าแถวนี้
ครับ
<laughs> เขามาถามเลขเจ้าบ่
ถามเรื่อยแม่นซื้อซื้อบ่ได้สองเก้ากับเจ็ดสองสองเจ็ดเนาะ
เขาเจ้าบ่สงสัยบอกคุณเธอคือเฮ็ดเข้าแท้งวดนี้คือว่าเข้า
ครับ
เอฟ ซี เป็นแสนว่าบ่
โอ้ ครับแม่นเด้อว่า
<laughs> เอฟ ซี เจ้าเป็นแสนเลขเจ้า
โอ้เลขบ่เข้าแต่ว่าเข้า
ค่ะ
เข้าตัวเดียว
เอาแต่ว่าก็อยากให้พี่น้องเข้าใจเนาะไอ้เจ้ยเนาะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับแม่น แม่น
แต่ว่าจังใดก็ขอบคุณไอ้เจ้ยหลายๆเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดที่เพิ่นเคยเฮ็ดมาก็คือมันเข้าอีหลีบ่ไอ้เจ้ย
ครับครับ ครับ เข้าครับบ่พลาดเดะครับ
อืม
เฮ็ดมาสิบงวดบ่พลาดเลย
แม่นบ่สิบงวดนี่บ่เคยผ่านเลย
แม่นครับ
โอ้เจ๊ตังอยากให้เลขเข้าเด้พี่น้อง
ผม แม่นครับเฮ็ดเฮ็ดมาได้ผมก็บ่เป็นคนซื้ออยู่แล้วเนาะมีแต่บอก หมู่สำนักงานเออไผมักก็ซื้อเขาเจ้าก็ซื้อไป
ค่ะ
บ่ค่อยบ่ค่อยนั่นกะด้อมาเฮ็ดทำนองนี้ครับเบิ่งเบิ่งตามสูตรเออมันคือเข้าดีแท้ก็ไล่มาเลยถ้าลองมา
ไล่ไล่ไล่เฮ็ดเลยเนาะ
แม่นครับเฮ็ดไล่มาเป็นงวดเป็นงวดไปเฮ็ดไว้แล้วมาลงไว้
มีมีคนเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคลาภบ่
มีครับไปซื้ออั่น หมู่น้องไปซื้ออั่นซุมน้อยซุมนี่ก็เข้าเดะครับ
โอ้เขาไปเอาไปเสี่ยงฮานอยพร้อม
นี่ แม่นเสี่ยงฮานอยมันก็เข้า
ก่อนเลขใหญ่สิออกนี่ไปเสี่ยงฮานอยไว้พร้อม
แม่นลองลองเบิ่งฮานอยเบิ่งพร้อม
โอ้ยถือว่าดีใจว่าฉันบ่ <laughs> ปาด
<laughs> เข้าเข้าสามตัวเลยเดะ
เจ้าผู้เฮ็ดฮานอยลาวอีหยังสิคือบ่เฮ็ดแหน่
จั่งว่าว่า จั่งว่าว่าครับบ่ได้เบิ่งสูตรตัวนั้นบ่แม่น
เฮ็ดลาว ต้องเฮ็ดลาวแน่
ครับบ่ได้เบิ่งสูตรเลยเอาแต่สูตร
เนาะค่ะเนาะ
เอาแต่ไอ้เลขรัฐบาล สูตรนั้นบ่ทันได้รู้เลยครับบ่ได้เบิ่งสูตรเลยลาวกับนอยอะ
<laughs> ค่ะ
เพราะมันใกล้ๆกัน มันสามนอยพู้นเนาะ
แม่นแม่นมีสามน้อย
ปกติวี
แม่น
แล้วก็อันนั้นโอ้
พิเศษปกติและวี
ครับแม่นครับ
ไอพีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจังใดก็แล้วเอ่อเอ่อบ่เป็นหยังพี่น้องสำหรับงวดที่ผ่านมานี่หลายคนก็โอดโอยหลายอยู่เพราะว่า
แม่นมันดัง
หนึ่งเป็นเลขดังแล้วก็สองว่าเป็นเลขสัญจรคิดว่าเลขมันสิบ่เป๊ะคักจังซี่นะ
แม่นครับ
ก็เลยหลายคนก็เออบ่เป็นหยังแต่ว่าก็ให้ตามคือเก่าเพิ่นว่า
อืม
เพราะว่าเอ่อตามสถิตินี่คือที่อ้ายเจ้ยว่าเลขมันเข้าหลายคนก็เคยเห็นได้ว่ามันเข้า
เข้าครับเข้าสิบงวดนี่เข้ามาเลยเดะนี่มามามา
เนาะ
<coughs> มีงวดนี่แต่ไปอยู่หน้า
อืม
สองไอ้บอกง่ายๆหลังจากถามมื้อผมไปเนาะมีเจ็ดเก้าก็มีสองเก้า
ค่ะ ค่ะ
ก็มีเจ็ดสอง
ค่ะ
ผมก็มาเจ็ดสองกับสองเก้า
ค่ะ
เก้าเจ็ดคือบ่ออกไงว่ามันอยู่แถวหน้าเห็นบ่ครับมันอยู่เก้าสองเก้า
ค่ะ
ไปเบิ้ลอยู่หน้าเลย
งวดนี้คิดว่าจั่งใดเจ้ยเจ้าคิดว่าเขาบ่เลขเฮาในความรู้สึก
คันบางวดมันหันคนคนสิบ่ตามมันอาจสิเข้างวดนี้
<laughs> เนาะ
ครับ
เอาบัดนี้เลขวิ่งให้วิ่งตัวใด
ใช่ครับ
เลขวิ่งเลขแล่นเลขเมื่อย
เลขเมื่อยบ่
ตัวเดียวโดดโดดกะดู
อืม
ถ้าแม่นเลขเมื่อยแหมเจ้ามักตัวใดมันมีสี่มีสองมีสามมีหนึ่งเนาะ
เลข ครับ
มีแค่หนึ่งสี่สองสี่ตัว
เบิ้ล
เจ้าสิเอาเลขใด
เบิ้ลนี่บ่ครับเลข
บอลเลขวิ่งเนี่ย
โอ้เลขวิ่ง
ค่ะ
เลขวิ่งสิบ่มาสี่คือเก่าบ่ครับ
อ๋อเออเออเจยมักสี่นะคะสำหรับงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับแม่น
คิดว่าซีมาเนาะค่ะเนาะ
ครับแม่น
นะคะท่านผู้ชมเอาพิจารณาได้นะคะเป็นแนวทางนะคะสำหรับตัวเลขของไอ้เจยก็คือวิ่งสี่นี้บนล่างหรือเปล่าคะ
ได้ครับครับประมาณนี้แหละครับมันบ่บ่หนี
บนกับล่างเนาะ สี่บนล่างสองตัวไอ้เจยเพิ่นเน้นหนึ่งสี่และหนึ่งสาม
ครับ
ถ้าเป็นสามตัวนี่สี่สองสามสามหนึ่งสองสองสองหนึ่งสี่สี่สอง
ครับบ่หลายคู่ส่ำนี้ล่ะผมเฮ็ดไว้แต่ส่ำนี้
สองสองสาม แล้วก็สี่สี่สามเน้นๆคือสี่สองสามและสี่สี่สองเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็สิรบกวนไอ้เจยเท่านี้แหละสิเอาไปฝากพี่ฝากน้อง
ครับครับไปเสี่ยงเบิ่งเทื่อมันหมานอีก
ถูกพี่จังใดก็อย่าว่าเนาะ
โอ้ แม่นครับมันบ่เอาแน่บ่ได้เดะ
ผู้ทายให้เบิ่งกับผู้เฮ็ดนี่คือถือว่าเอามาโซกันเล่นนะ
แม่น ครับ ครับแม่นให้
ค่ะ
ว่าง่ายๆเทื่อมัน
ให้ใช้สติ
ใช้สติเบิ่งนำคือว่าล่ะ
<laughs> ค่ะ
มันเอาแน่บ่ได้เนาะ
ถือว่าให้ชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง
ครับเทื่อมันเข้าก็คือว่าโชคลาภไป
ถ้ามันเข้าก็ดีใจกับผู้เอาไปเสี่ยงโชคนะคะ
แม่นดีใจนำแม่นครับผู้เพิ่นอันนั้นก็คือ
ถ้าบ่ถือก็อย่าว่ากันได้ต้องวางสีน้อยเจยเนาะ
เออ ครับมันเอาแน่บ่ได้เดะ
<laughs> แต่ถือว่าเฮาเฮ็ดให้เบิ่ง
ครับ
อย่าไปคิดหยังหลาย
แม่น
นะคะแต่ก็หวังว่าอยากให้พี่น้องเฮามีโชคอยู่เนาะ <laughs> อยากให้ถือพี่น้องนะคะเอาเจยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ
อยากให้ถูกพู้นล่ะเอออยากให้พี่น้องเพิ่นถูกพู้นล่ะ ครับครับ ครับผมครับ
โชคๆมันหมาหน่อยเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
ครับสวัสดีครับ